กตเวทิตา อาจาริยบูชา การแสดงออกถึงการรู้คุณต่อครูบาอาจารย์ เป็นการบูชาที่สมควรอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าพระราชทานผ้าไตรและน้ำสงฆ์ถวายต่อพระราชภาวนาวชิรคุณ ท่านเจ้าคุณหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต วัดเขาตะเงาะอุดมพร ในโอกาสแสดงมุทิตาสการคุณ เจริญอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบ ปี จึงขอเชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์และศรัทธาสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย ได้ร่วมกันในพิธีรับและส่งน้ำพระราชทาน พร้อมสักการคุณต่อท่านเจ้าคุณหลวงปู่จื่อพันธมุตโต โดยการทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวนกว่า สองร้อย รูป ทำบุญตามเจตจำนง ฟังพระธรรมเทศนา จัดตั้งโรงทาน โรงบุญ ทอดพระป่าบูชาพระคุณ ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด และวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ วัดเขาตะเงาะอุดมพร กำหนดการวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา แปดนาฬิกา ประชุมงาน บูชาเครื่องไทยทาน ทำบุญตามเจตจำนง เวลา สิบนาฬิกา ประกอบพิธีรับผ้าไตร น้ำสงฆ์ พร้อมถวายผ้าไตรและส่งน้ำพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลา สิบหกนาฬิกา พิธีเททองหล่อองค์รูปเหมือนหลวงปู่มั่น ภูริทัตเถระ ขนาดเท่าองค์จริง เวลา สิบเก้านาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ถวายเครื่องไทยทาน เวลา ยี่สิบนาฬิกา รับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาจากพระเถระผู้ทรงภูมิธรรม ถวายกัณฑ์เทศน์ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตภายในบริเวณวัดกว่า สองร้อย รูป เวลา แปดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที คณะศิษยานุศิษย์และศรัทธาสาธุชนชาวพุทธทั่วไป ร่วมกันประกอบพิธีแสดงมุทิตา สักการคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่จื่อพันธมุตโต โดยการส่งน้ำ รับของที่ระลึกและบูชาต้นไม้มงคล คณะศรัทธาธรรมท่านใดที่มีความประสงค์จะจัดตั้งโรงทาน โรงบุญใดๆ แจ้งความประสงค์ได้ที่ พระครูสมุสุทัศน์ฐานจาโร หรือครูบาแมว โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สาม แปด แปด สาม สอง ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สาม แปด แปด สาม สอง สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเชิญร่วมกันเติมบุญเก่า เสริมบุญใหม่ ที่วัดเขาตะเงาะอุดมพร ตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ภูมิ ภูมิ ภูมิ